สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามสถานีทุนมนุษย์สัญจรครับพามาสัมผัสกับจังหวัดสงขลาครับและขณะนี้เองผมมายืนอยู่กลุ่มบริษัทของ Green River Holding ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินการสมัครเป็นเครือข่ายภาคีกลุ่มธุรกิจคลัสเตอร์ไม้ยางพาราบริษัท Green River เป็นกลุ่มธุรกิจที่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากของภูมิภาคของจังหวัดสงขลาครับแล้วเรามีภารกิจ 4 จังหวัดครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงครับเราเลยมาถึงสงขลาเนื่องจากกลุ่มบริษัท Green River Holding นั้นมีเครือข่ายภาคีมากมายมโหฬารเลยครับและขณะนี้เองครับจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวพันกับเรื่องขององค์การแห่งความสุขหรือ Happy Workplace ซึ่งถือว่า Green River Holding นั้นได้เลือกหลักสูตรดังกล่าวตรงนี้ให้กับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 กระทรวงอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นการพัฒนาผู้ประกอบการเกี่ยวพันกับเรื่องของเครือข่ายคลัสเตอร์ซึ่งถือว่าระบบ In-house Training หรือการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรจะมีสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนานักบริหารครับเป็นคนดำเนินการในหลักสูตรดังกล่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องมีการเสริมสร้างภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะเราจะทำอย่างไรให้ทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC อีก 2 ปีกว่าๆเท่านั้นครับเท่ากับว่าขณะนี้เองกลุ่มบริษัท Green River Holding นั้นได้ดำเนินการในการพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อดำเนินการในการจัดสรรพัฒนาองค์กรด้วยตรงนี้ครับถือว่าเป็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่สำหรับการเรียนรู้ผู้บริหารของกลุ่มบริษัท Green River Holding นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีการมองวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับโดยเฉพาะท่านฮูเบิร์ตเนี่ยผมได้มีโอกาสมาสัมผัสท่านครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆไม่นานมากมายนะแต่เห็นจากสายตาความคิดของท่านเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับแล้วนี่คือที่มาที่ไปของโครงการดังกล่าวตรงนี้ที่ทางสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนานักบริหารจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเข้ามาพัฒนาบุคลากรของกลุ่มบริษัท Green River Holding ครับแล้วนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเราถือว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายการพัฒนาทุนมนุษย์โดยการเอาใจใส่โดยการหาหลักสูตรดีๆเข้ามาแบ่งปันความรู้สู่สังคมครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความสุขกล่องความสุข 8 ประการหรือ Happy Workplace ว่าสามารถเชื่อมต่อเชื่อมโยงสามารถเสริมสร้างองค์การสู่ความยั่งยืนได้หรือไม่อย่างไรตรงนี้จะเป็นบทพิสูจน์ในการพัฒนาทุนมนุษย์ของสังคมไทยครับแล้วสำคัญยิ่งครับเราจะมีกระบวนการการสร้างงานเป็นทีมฮะโดยการสื่อสารการคิดเรื่องนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนยังไม่พอครับเราจะดำเนินการเกี่ยวเรื่องของโครงการ5สหรือ5สกิจกรรมคุณภาพสู่องค์กรคุณภาพตรงนี้ครับเราจะพยายามดำเนินการให้สอดรับสอดคล้องต้องขอขอบคุณนะครับผู้บริหารของกลุ่มบริษัท Green River Holding ครับจะไม่พอครับยังมีคณะผู้บริหารของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 สุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาครับ แล้วนะฮะวันนี้เราจะดูนะครับว่าบรรยากาศในการอบรมสัมมนาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ต่างๆนั้นเราจะดำเนินการอย่างไรแล้วจะได้รับการตอบรับแบบไหนอย่างไรด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับเราจะไปดูบรรยากาศโดยภาพรวมครับว่าวันนี้2วันนี้เราจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับบุคลากรของ Green River Holding อย่างไรแล้วนี่คือการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขอย่างจริงจังครับท่านผู้ชมครับ